ราคาจริงๆเหรียญ10 บาท2สีวาระต่างๆนะครับรู้แล้วจะอึ้งนะครับ อึ้งไปเลยนะครับว่าทำไมมันราคาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มารับชมข้อมูลกันนะครับก็ข้อมูลจริงนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้นะครับ แนะนำช่องนิดนึงนะครับ รับชมได้ทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งทางเพจ SaranromCoinFc แล้วก็ช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็คลิปนี้นะครับมาให้ดูเหรียญ10 บาทที่สอบถามกันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะแน่นอนนะครับในเพจก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูเลยนะครับมีคนละเหรียญ2เหรียญ3เหรียญรับซื้อไหมขายได้กี่หมื่นกี่แสนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ มาดูนะครับตั้งใจดูตั้งใจฟังนะครับแล้วท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเหรียญ10 บาท2สีที่ผลิตออกมานะครับผลิตออกมาทั้งหมดตามข้อมูลนะครับมีทั้งหมด61แบบ61แบบ61วาระนะครับทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด61แบบนะครับก็เป็นวาระ สำคัญต่างๆนะครับครบรอบ100ปีครบรอบ50ปีของหน่วยงานราชการต่างๆบ้างนะครับยกตัวอย่างอันนี้ สำนัก เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีเหรียญออกมาอันนี้72ปีนะครับยกตัวอย่าง100ปีคมนาคมนะครับอันนี้ก็เป็นของกระทรวงคมนาคมนะครับ ยกตัวอย่างวชิระพยาบาลนะครับ อันนี้ลูกเสือนะครับ ลูกเสือโลกครั้งที่20นะครับ เนี่ยเหรียญจะผลิตออกมา วาระต่างๆนะครับเขาก็เลยเรียกว่าเหรียญ10 บาทวาระนะครับคราวนี้เหรียญ10 บาทวาระราคาเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความหายากความหาง่ายและความนิยมของรุ่นนั้นๆนะครับอันนี้เริ่มแคบเข้ามาแล้วนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับพูดถึงเหรียญโดยรวมก่อนนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายไม่เกินเหรียญละ20นะครับอันนี้คือข้อมูลจริงๆนะครับไม่เชื่อเข้าไปดูในกลุ่มซื้อขายได้นะครับส่วนราคารับซื้อของผมนะครับเป็นราคาของผมนะครับผมซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละ12 บาทนะครับเห็นไหมครับอึ้งไหมครับราคาบางคนอึ้งว่าเอ้ยทำไมมันถูกจัง12 บาทนะครับราคาอยู่ประมาณนี้จริงๆนะครับอันนี้ชุดนี้เป็นเหรียญที่ผมจะส่งให้กับ ลูกค้านะครับผมขายออกแค่เหรียญละ15 บาทแค่นั้นเองนะครับซื้อ12ขาย15นะครับอันนี้เป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับเอาชัดๆนะครับเหรียญแบบปกติทั่วไปซื้อเข้าไม่เกิน12 บาทนะครับอันนี้คือเป็นวาระปกตินะครับ เลื่อนออกไปนะครับ คราวนี้ เหรียญที่วาระไม่ปกตินะครับ <coughs> ก็จะมี2รุ่นนะครับก็คือจะเป็นครุฑกับเอเปกนะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมแล้วก็ผลิตน้อยนะครับเหรียญ10 บาทครุฑเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับถึงแม้ว่าจำนวนการผลิตจะมากถึง5ล้านเหรียญแต่ก็คือราคาจะแพงกว่าเหรียญเอเปกนะครับเหรียญเอเปกรุ่นนี้ผลิตแค่1ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าราคาครุฑจะแพงกว่าเอเปกอยู่ประมาณเหรียญละ10ถึง20 บาทนะครับ ราคาตอนนี้ในกลุ่มซื้อขายน่าจะไม่เกิน170 180นะครับส่วนราคารับซื้อของผมสภาพผ่านการใช้งาน2รุ่นนี้ซื้อเข้าไม่เกินเหรียญละ100บาทนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญวาระที่มีราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าเหรียญหลักพันก็มีนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเหรียญหลักพันให้ดูนะครับ เหรียญนี้ ผมรับซื้อสูงสุด 2,000 บาทนะครับไม่ใช่เพราะว่าเป็นวาระนี้นะครับมันมีจุดสังเกตนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่มีการ เขาเรียกว่าปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับก็คือเหรียญที่ ลักษณะของขอบนอกล้นมาด้านในนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่มีการพบเจอจริงๆนะครับขอบนอกล้นมาด้านในเห็นไหมครับสีขาวๆล้นเข้ามา ในแกนกลางในด้านในนะครับ เหรียญมี2ส่วนมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ ตรงนี้ปกตินะครับ พอเราไล่มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเหรียญ ผิดพลาดนะครับเหรียญแบบนี้จะมีราคา มากกว่าปกตินะครับแบบนี้ผมรับซื้อสูงสุดเหรียญละ 2,000 บาทนะครับราคารับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่เหรียญละ200ถึง 2,000 นะครับเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญวาระเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเป็นเหรียญวาระเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันพบเจอน้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญปกติแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญวาระ แล้วก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็รับซื้อนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติจะดูค่อนข้างชัดเจนกว่านะครับอันนี้เหรียญปกตินะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ มีการพบเจอจริงๆในเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับอันนี้หลักพันนะครับส่วนเหรียญหลักหมื่นนะครับก็มีนะครับเหรียญหลักหมื่นหายากขึ้นมาอีกนะครับใครมีแบบที่ผมนำรูปมาให้ดูผมรับซื้อ เหรียญละ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับ มันเป็นเหรียญบล็อกทองคำนะครับยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เหรียญนี้หน้าเหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สีหน้าเหรียญ10 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมจะขึ้นให้ดูตรงเนี้ยเห็นไหมครับด้านขวามือเนี่ยเป็นเหรียญบล็อกทองคำนะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีราคาหน้าเหรียญ 7,500 บาท นะครับแบบนี้ก็คือเป็นเหรียญที่มีราคาขึ้นไปอีกนะครับในวงการน่าจะมีไม่เกิน30เหรียญนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับหายากก็เลยแพงนะครับลองสังเกตดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดเป็นหน้าเหรียญ10 บาทก็ราคาไม่แพงนะครับหลัก10แต่ว่าถ้าเป็นหน้าเหรียญ 7,500 นะครับราคาก็เล่นกันหลักหมื่นนะครับมีหลายวาระนะครับที่เป็นบล็อกทองคำเดี๋ยวผมลองหาดูอีกสักเหรียญละกันนะครับ วาระนี้นะครับ วาระนี้เหรียญปกตินะครับ ขยายให้ดูนะครับ เหรียญปกติ ชนิดราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญที่หายากนะครับบล็อกทองคำราคาหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับอันนี้เป็นรูปเหรียญจริงๆนะครับที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็ลองศึกษากันดูนะครับเป็นข้อมูลลึกๆนะครับ คนปกติทั่วไปไม่ค่อยรู้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นักสะสมก็จะไม่รู้ข้อมูลเหล่านี้นะครับ เนี่ยนะครับหน้าเหรียญ10 บาทก็มีเยอะหน้าเหรียญ 9,000 บาทก็มีแต่ว่ามีน้อยนะครับก็เลยเล่นกันหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็คือ มาแนะนำข้อมูลของเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับเป็นไงครับฟังแล้วอึ้งไหมครับ อึ้งน่าจะอึ้งตั้งแต่ดอกแรกแล้วนะครับที่บอกว่าซื้อไม่เกิน12 บาทนะครับก็มีนะครับถ้าเกิดว่าพบเจอบ่อยราคาไม่แพงนะครับส่วนอันไหนที่พบเจอยากก็เล่นกันหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็เป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับของถูกก็หาไม่ยากนะครับของแพงก็คือเป็นของที่หายากนะครับก็พอเข้าใจนะครับใครเชื่อก็ลองศึกษาต่อนะครับใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนำข้อมูลดีๆ มาเผยแพร่มาส่งต่อให้กับนักสะสมมือใหม่หรือว่าผู้ที่ต้องการจะศึกษาในเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นให้ถูกนะครับท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็โอเคนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ